เก่งจังเลยครับ เก่งจังเลย เก่งจังเลย น้องฟัดเก่งจังเลย เก่งจังเลยครับ เก่งจังเลยครับ เก่งจังเลย เก่งจังเลยครับ เก่งจังเลยครับ เก่งจังเลย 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 คนอะไรทำไมเก่งจัง คนอะไรทำไมเก่งจัง เก่งที่สุดเลย เก่งจังเลยครับ โอ้ อันนั้นที่สุดกับน้องอ่ะ หมูตอนไปบ่เป็น